ตายตายพี่เจียวตาย เร็ว
ตายตายตาย เสื้อดำกางเกงขาวครูต้นนะครับมาจากฝางวันนี้สงสัยจะ กางเกงถ้าจะมาจากที่ทำงานแน่เลยไม่ได้เอาเตรียมกางเกงมารีบมาเต้น ครูน้องกวางก็กลับจากพิษณุโลกมาวันนี้เป็นวันหยุดยาว ลองวิ่งเอ็นนะครับจริงๆวันนี้เป็นเวของครู <laughs> อันนี้เป็นเวของครูเจี๊ยบนะครับคนกลางเสื้อสีเขียว ครูเจี๊ยบวันนี้ลงให้สี่บล็อกนะครับต่อด้วยบล็อกของน้องกวางบล็อกสุดท้าย แล้วสุดท้ายสามคนก็มารวมนะครับเพื่อให้สมาชิกสนุกสนาน อันนี้บล็อกของน้องกวางสุดท้าย ตอนแรกบอกไม่ได้เตรียมมา คิดสดบนเวที โอเค